เช้าวันสุดท้ายที่ประเทศจีนทริปนี้ครับ กรุงปักกิ่ง เนี่ย POPLAND อยู่ตรงนี้ ไปหาอะไรกินก่อนนะ แล้วนั่นในไข่อ่ะ อันนี้เกี๊ยว น่าจะเกี๊ยวเนื้อ สวนสนุก POPLAND ครับ ที่ปักกิ่งอยู่ที่ สวนสาธารณะ เฉาหยางปาร์คนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าข้างในจะเป็นยังไง จริงๆก็ไม่ค่อยรู้จักกับพวก POPLAND Pop Mart เท่าไหร่ มาที่นี่สบายใจได้ครับ เจ้าหน้าที่พูดภาษาอังกฤษได้ครับ ค่อนข้างชัดเจนเลย ค่าเข้าที่นี่ก็ ร้อยแปดสิบหยวน แต่ถ้ามาบ่ายโมงเหลือร้อยห้าสิบนะผู้ใหญ่ ถ้าเด็กร้อยห้าสิบ ถ้ามาบ่ายโมงร้อยสามสิบ ได้ตั๋วมาแล้ว
等会儿他吧。
มอลลี่ช็อป ลาบูบู อันนี้เป็นสวนของลาบูบู อันนี้คือ ตัวอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้เป็นบ้านลาบูบู เดินขึ้นไปดูไหมล่ะ สวนสาธารณะ มีเรือเป็ดให้ถีบด้วย The Monster ตรงนี้ทำดีมากเลย พื้นเป็นยาง เด็กล้มก็ไม่เจ็บนะ ตรงนี้มาอีกโซนแล้ว น่าจะเป็นตัวละครมอลลี่ จะเป็นเหมือนปราสาทนะ มีเรือด้วย อ๋อ นี่ไงช็อปใหญ่มัน
เดี๋ยวถามฝ้ายก่อนว่ามันจะเอาอะไรเปล่า ว่ามันอยากได้แบบไหน โทรหา
อันนี้เป็นช็อปใหญ่เลยนะครับ store ใหญ่ ก็ เอาจริงๆคือไม่รู้จักเลย <laughs> ไม่รู้จะซื้ออะไรเหมือนกัน
งั้นไม่ซื้อนะ แต่งั้นไม่ซื้อเพราะว่าเขา
อันนี้จะเป็นพวกกล่องสุ่มนะ ก็ เอาจริงๆแล้วรู้จักแค่มอลลี่กับลาบูบูอ่ะ อันนี้เหมือนเป็นประวัตินะ ซึ่ง ก็มีตัวละครต่างๆ แต่ว่าตรงนี้เหมือนจะเป็นที่เขาไว้โชว์นะ ไม่ได้ขาย อาจจะเป็นสินค้าที่ ไม่มีจำหน่ายแล้ว อันนี้น่าจะเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์ ตัวพวกนี้น่าจะ แพงเลยทีเดียว สวนสนุก POPLAND นี่นะครับ ก็จะเป็นการนำเอาสวนสาธารณะมาทำเป็นสวนสนุกนะครับ แต่จริงๆแล้วก็ เหมาะกับเด็กๆนะครับ ประมาณอายุไม่เกินสิบขวบนะครับ แต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่เนี่ย เท่าที่เห็นก็คือ มาซื้อของไปขายมากกว่านะครับ ก็ถ้าใครว่างๆก็แวะมาดูได้นะครับ ถือว่าทำโอเคเลยทีเดียว กลับบ้านแล้ว
का रहेगा परसों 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 नाइट में।
ป๊อปมาร์ทฮอตจนสนามบินยังต้องมี
แป้งมันมี
สุดท้ายก็มาจบที่เป็ดปักกิ่ง
อยากลองสักครั้งในชีวิต จับอันนี้ไหมอะ
อ่ะ ใส่
สองชิ้นเลยแล้วกันหิว
มันมีแป้งพอดีหรือเปล่า
พอดี
อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้อันนี้ไม่กล้าใส่เลยอะ กลัว
ลองใส่ไปดิ อ่ะ ชิม เป็ดปักกิ่ง
ทำไมแป้งมันหนาหนา อืมอืม
เนื้อตุ๋น
บอกไม่ถูก แต่แกกินได้
กลับแล้วครับ ลาแล้วปักกิ่ง